สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันกับช่องน้องสีนวลเมืองยางอีกเช่นเคยนะ วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 5 นะคะ ตื่นมาทำไม ก็ตื่นมา วันนี้ที่บ้านคุณพ่อจะไปใส่ปุ๋ยข้าวโพดที่ไร่เนาะ ก็เลยตื่นแต่เช้าช่วยคุณแม่เตรียมของนะคะ ทำงานนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปตลาดค่ะ ว่าคุณแม่จะไปเปิดร้านขายของที่ตลาดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าคุณแม่บอกว่าไปตลาดดูก่อน ถ้ามีคนเยอะค่อยเปิดร้านนะคะ ถ้าไม่มีคนเยอะก็จะไปซื้อผักแล้วก็กลับนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะพาคุณแม่ไปตลาดนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะพาคุณแม่ไปตลาดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเนี่ย ตลาดเมืองยางนะคะ วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งตอนนี้ในประเทศ ในรัฐฉานนะคะ โควิดก็เริ่มระบาดอีกแล้วนะคะ อย่างเช่นแบบว่าที่ไหนอะ น้ำคำหรือเปล่า อ๋อ ลาเชียว น่าจะลาเชียว ลาเชียวนั่นแหละค่ะ แล้วก็ที่ท่าขี้เหล็กก็เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ตอนนี้ซึ่ง เพราะวันก่อนก็เห็นบอกว่ามีคนเขาที่มาเชียงตุงอ่ะ คนที่มาเชียงตุงมาพักที่พักที่เชียงตุงแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบติดโควิดอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ แล้วก็ได้เอาคนที่ได้สัมผัสกับบุคคลนั้นอ่ะ ก็ได้ไปกักตัวกันหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็เลย แต่ว่าเมืองยางไม่มีคนติดโควิดนะคะ แต่ว่าถ้าใส่แมสก็ป้องกันไว้ก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าถ้าคนอื่นเขาไม่ใส่เลยสักคนอะไรเงี้ย เรามาใส่แมสแบบเหมือนตัวประหลาดอะไรอย่างงี้เนาะ คนอื่นเขาไม่ใส่เราก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเมืองยางไม่มีโควิดนะคะ แต่เราก็ประมาทไม่ได้เนาะ แต่ก็ยังไงก็ <laughs> ต้องดูแลตัวเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเนี่ยในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ตลาดเมืองยางจะเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าที่หลายๆที่หลายๆเมืองก็โควิดเริ่มระบาดอย่างเงี้ย เมืองยางจะปกติไหม หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตลาดกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาถึงที่ในตลาดแล้วนะคะ มาเปิดร้าน ร้านก็คือแบบยังไงนะ ไม่ได้เปิดแล้วก็ขายที่นี่นะคะ เพราะที่นี่แถวนี้มันมีคนเดินนะคะ ต้องเอาไปขายตรงนู้นนะคะ อย่างที่เห็นกันคลิปที่แล้วนะ นี่ก็จะเอารองเท้าไปขายเหมือนเดิมค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนก็จะขายแค่รองเท้านะคะ ของที่เหลือก็จะไว้แค่ในร้านนะคะ ไม่ได้เอาออกมาขายนะคะ เพราะว่าถ้าของเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีคนซื้อเราก็เหนื่อยเปล่านะคะ เอาไปเอามานะ ในตอนนี้ก็บรรยากาศนะคะ ตอนเช้าก็จะมีคนอยู่นะคะ นี่คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ปกติมานี่คือ <laughs> ไม่มีคนเลย เพราะว่ามาสายนะ วันนี้ตื่นแต่เช้ามาเลยนะคะ นี่เมืองยางก็จะมีไก่ทอดเหมือนที่ไทยนะคะ นี่ไก่ทอด เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ขายแตงขายสับปะรดขายอะไรอะ อะไรนะ ขนุนนะคะมะม่วง กล้วย นี่ นี่นะคะก็ นี่นะคะก็จะมีไก่ทอดนะคะไก่ทอดสมุนไพรใช่ไหมคะ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะน้องสนว่าเท่ดีนะเก๋ดีแบบนี้ ว้าว มาทีไรไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามาสายตลอดนะคะวันนี้นี่ ขายดิบขายดีนะคะทุกคนมีแค่เจ้าเดียวในเมืองยางนะคะ ว้าว
เครื่องหมักไก่
เครื่องหมักนะคะ หอมมากเลยอะ หิวข้าว <laughs> หอมจะหิวข้าวนะคะนี่ก็เท่เนาะ รถเก๋มากเลยอะนี่นะคะก็ เอา นี่นะคะเอ้าทำไมเป็นเมืองพม่าแล้วทำไมป้ายต้องเป็นภาษาไทยอะเพราะว่าเขาก็ไปขายที่เคยขายที่ไทยมาก่อนนะคะ นี่นะคะ คนใครอยากกินไก่ทอด ก็มาได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวในตลาดกันดูนะคะว่าที่จริงก็ว่าสิ ว่าทำไมถึงมาตลาดแล้วไม่เห็นคนเพราะว่ามาสาย มีวันนี้ที่มาแต่เช้านะแต่เช้าของน้องสีน้องก็คือ6 โมงเช้านะคะ6 โมงเช้านี่ก็จะมีน้ำเต้าหู้นะคะอันนี้คือสถานการณ์โควิดแต่ก็ยัง มีคนมา จ่ายตลาดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเว้ยอันนี้คือพี่น้องชาวอะไรไม่รู้เหมือนกัน นี่ นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นข้าวฟืนอุ่นนะคะ ข้าวฟืนอุ่นนะคะข้าวฟืนอุ่นค่ะทุกคน มันตั้งหม้อแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ ส่วนนี้ก็คือ ข้าวฟืนอะไรนะ ข้าวฟืนถั่วนะคะถั่ว อันนี้ข้าวฟืนถั่วลิสงนะคะนี่อันนี้ก็คือแลกเงินนะคะใครอยากจะเอาเงินมาแลกก็ได้นะคะ โอ้ มาม่าซื้อสั่งมาเหี่ยวก็ ซื้อสั่ง โอ้ยทุเรียน ทุเรียน โลนึงเกิดนี่
โลหนึ่ง35ได้มาบ้าน
ว่า
40มันมาขึ้นอ่ะ
เพราะมัน ใกล้สุกแล้วนะนี่ก็คือไม่ได้เอาตังมานะ ทุกทีอะ ทีนะคะ แก้มเลย นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยนะคะ ข้าวซอยพี่น้องเมืองยางนี่แหละที่เขาเป็นทำก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวก็จะเอาเส้นนี้เลยนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวส่วนอันนี้นี่คือเรา อะไรนะจิ้มกับมันจะมีน้ำจิ้มนะคะเราทำน้ำจิ้มแบบว่าจิ้มก็ได้แล้วนะคะนี้ นี่นะคะ ตลาดคนก็เยอะนะคะเนี่ย โอ้ นี่ ที่จริงในตลาดมันจะเป็นในนี้นะคะ แต่ว่าคนเขาไม่ค่อยเข้าว่าส่วนมากเขามาเขาก็มาขายผักแล้วก็มาซื้อผักแล้วก็กลับนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น เนื้อนี่คือน้ำนมแผ่นนะคะ น้ำนมแผ่นที่น้องสีนวลทอดวันก่อนนะคะ นี่ น้ำนมแผ่นเขาจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราเอาไปตัดตัดตัดนะคะเท่าที่ต้องการ ขายอะไรเอ่ยสาว
ข้าวฟืนจ้า
ขายข้าวฟืนจ้าขายดิบขายดีไหม
ไม่ขายดีจ้า
ไม่ขายดีจ้าแต่ละวันนี่ขายแบบในช่วงโควิดนี่คือ อะไรนะ จะสอบถามสาวนะทุกคนว่า ระหว่างการ ค้าขายตอนที่ ช่วงโควิดกับตอนที่บ้านเมืองปกตินี่แตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็บ้านเมืองปกตินี่มันก็ขายดีนะช่วงโควิดมันก็ขายไม่ดีแล้วจ้ะ
นี่นะคะก็นี่แหละ <laughs> ถ้าช่วงโควิดเนี่ยก็ขายของไม่ค่อยดีนะคะอย่าว่าแต่คนขายข้าวฟืนเลยดูอย่างเช่นคุณแม่น้องสุนทรเป็นตัวอย่างนะปกติ ถ้าบ้านเมืองปกติก็จะเปิดร้านขายนะไม่ต้องยกของมาข้างนอก แต่ว่า ตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะต้องยกของออกมาขายข้างนอกว่ามันไม่มีคนเดินไปทั่วไปถึงมันอะไรอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ
มามึง ต้องจะถูกอ่ะคือบอก มามึงงั้นจะต้องโห
งาเจี๊ยบต้องคู่5 หยวน3 อันนะคะ แล้วบอกว่า3 หยวน5อันนะ ลูกค้าก็เลยตกใจนะคะ3 หยวน5 อันนะ ที่จริงนี่อ๋อที่จริงอ่ะที่จริงนี่คือ5 หยวน3 อันนะคะ นี่อันนี้จะเป็น พี่น้องพม่านะคะ นี่โอ้อันนี้คือขายใกล้หมดแล้ว ขายใกล้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว ว้ายมี ขนมครกด้วยนะคะทุกคน ต้องสนหันที่ไทยไม่ใช่หันนะคะ เห็นที่ไทยอ่ะขนมครก เขาทำแบบว่ายังไงนะใส่แค่นิดเดียวเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่แบบเผือกหรือไส้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะคะ นี่นะคะ ขนมครกพี่น้องเมืองยางค่ะอุ้ยมาตลาดแต่เช้าคุ้มค่านะคะ ได้เห็นหลายหลายอย่าง ทุกวันทุกวันมานี่คือไม่ได้เห็นอะไรเลย ทุกวันมานี่คือไม่ได้เห็นอะไรเลยนะคะ โอ้อันนี้ก็จะมีขายข้าวสุกนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวก็สามารถมาซื้อได้นะคะ
เอาข้าวเหนียวกันก็พี่เอาสองกันละ
นี่นะคะ
ข้าวเหนียวมา
ขายดีวะ
อะไรคะดี
ขายดีขายดี แต่ว่าพวกขายดีเหมือนหวันเมืองดีกันเนาะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่นนะคะ ถ้าตอนบ้านเมืองปกติก็จะขายดีกว่านี้นะคะ
เออวันนู้นก็ดีนะเออเดี๋ยว
บ้านเมืองไม่ค่อยดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาสดๆ แต่ละคนนะคะ เห็นได้ยินจากปากแม่ค้าก็คือ ขายผักไม่ค่อยดี ขายของไม่ค่อยดี ช่วงโควิด อย่างงุ้นอย่างนี้นะคะ รายได้แต่ละวันก็ บางคนก็ไม่ถึง50 บาทเนาะ50 บาทก็คือ10 หยวน นี่เขาก็จะมีการมาเก็บ วันละ1 หยวนนะคะ ที่วางขายแบบเนี้ย นะคะ เสื้อนี่นะคะ นี่ก็ขายข้าวสุกนะคะ อันนี้คือแม่เฒ่าของน้องจันคำนะคะ แม่เฒ่าน้องจันคำเองนะคะ ผัดซิ้ว แม่พี่โมนี่อันนี้ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วขายหมด
เอ้ยอันนี้คือ เขียดอะ
อืม
โขยว่ะ
อาโลก
สักนาน สักนาเสียงออกสักนาสีเหมือนขัว
คนหนึ่งจังไงนะ
อ๋อเหรอ
ว่าอย่างนั้น
ก็ว่าสิทำไมเหมือนสีมันเหมือน
เออคนมันขึ้นนั่นน่ะ
ก็ว่าไงทำไมมันเหมือนทอดไว้ทอดเสร็จแล้วเนี่ย นี่นะคะขายดีกันไหมคะ
บอกพี่สวยน้อยหน่อยบ้านบวกก็ตู้เย็นมีที่ฉัน
นี่นะคะ นี่ก็แม่ค้าก็เขาก็แบบจะซื้อของกินอุดหนุนกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มา
ขี่กัน
กินกันแบบนี้นะเฝ้าของขายนะคะ นี่โอ้ผัก อยากได้แบบไหนก็ได้หน่อก็มีนะคะ อันนี้คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไรนะคะ อันนี้น้องเสริมคือไม่เคยกินเลย ที่นี่เขาจะเรียกผักกูซนใช่ไหม กูซนนะคะ นี่ กินข้าว
ถ้าเราต้องเมื่อเนอะเดี๋ยวผม
เฮ้ ไปเลยขายผัก เพื่อนขายดีเหรอ ขายดีเหรอมาขายดี ทำไมถึงพูดอย่างนี้ <laughs> มาขายดีอ่ะ
เอาเลย
เออเนี่ยตุมายาวกัดแค่ตุส่งไปตุมาเลย อันนี้ มีผักอะไรบ้างนะมีชะอมด้วย นะคะฟักทองนี่ อันนี้คือเพื่อนกันตอนสมัยเรียนนะคะ ไม่ต้องเขิน <laughs> เดี๋ยวเรา
เอาเลย
ลองสอบถามสาวอีกนะคะ
ใส่คลิปตรงนี้นะมาเอา
ถ่ายคลิปตรงก็ทำเอา <laughs> ถ่ายคลิปต้องแลกด้วยการอะไรนะซื้อผักนะคะเพราะมันคือผักที่อะไรนะ
เอาเลย
มีอยู่แน่ อันนี้ก็ที่บ้านก็มีมาขายทางกันอะ
แต่ทางเดียว
ขายผักนี้เหรอ
ดีอีกนึง
นี่อีกนึง
ทำมามันนี้กัน
กลับมาเมื่อนี้ไงเพิ่งมาวันนี้นะคะ นี่ก็ อันนี้เป็นผักอะไรสังเลย
พักโคมอ่ะ
ผักเอ้ยไม่เคยเห็นเลย ผักขม มันละเกินนี่
เยี่ยม
มันละ1 หยวนนะคะ นี่1 หยวนก็คือ5 บาทนะคะทุกคน นี่ ขายผักที่ไหนนี่ วันหนึ่งนี่ไหลม็อก30 เหรียญเลยเหรอ
ไหน
ได้อยู่นะคะ
แต่ถ้ามามันนี้ใกล้แล้วโมโห
<laughs> เพิ่งมาวันนี้นะคะ ถ้าแบบว่าใจใกล้มาขายผักเดียวไหลเงินเอสุดีมอกเกอร์
สิไปเยี่ยนอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือมาขายผัก ถ้าแบบว่าได้เงินน้อยสุดก็ประมาณ10 กว่าหยวนนะคะ ก็50 กว่าบาทนะคะ วันหนึ่งเนาะเพราะว่าอีฮะ
ได้ยิบ
ช่วงโควิดนะคะ มันก็แบบนี้ ถ้ามาปองนี้ถ้าตอนบ้านเมืองดีอะไรเงี้ยเขาก็จะมาเก็บ ไปค้าขายที่เมืองลาเมืองแผนก็จะได้แบบราคาดีกว่านี้นะคะ นี่นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะสาว นี่นะคะก็เพื่อนกันนะคะ น้องสนก็อีกหน่อยก็ต้องไปปลูกผักแล้วก็มาขายแบบนี้นะคะเพราะว่าช่วงโควิดนะคะ นี่อันนี้จะเป็นเต้าหวย เต้าหวยนะคะเต้าหวย นี่ก็จะขายเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขายดีอยู่ ขายดีกา นี่เขามีข้าวสวยด้วยเอ้ยนี่คือ เขาเรียกอะไรนะข้าวหวานเหล่าอีกเหรอข้าวเหล่าหวาน <laughs> ใช่วะ ข้าวเหล่าหวานหรือข้าวหวานเหล่านี่แหละ ไม่เคยกินเลยอ่ะ ซื้อไปเมืองไทยนะคะไม่รู้ว่ามีพี่ มีใครเคยกินบ้างนะมันจะแบบกินเหมือนเหล้าเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น สุดเลยนะคะ โอ้ผักบุ้งสวยมากเลยอ่ะ ผักบุ้งสวยแต่ว่าบ้านน้องสวยไม่กินผักบุ้งนะพ่อแม่ไม่กินนะคะ นี่นะคะ ผักเนาะก็จะมี กะหล่ำปงกะหล่ำปีนะคะ นี่
น่าจะจุกใจคนใจ
ถั่วลิสงขายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกคนนี่คือว่า ผักนะคะ อุ้ย ผักอะไรนะผักในเมืองยางอ่ะมันจะมีเยอะกว่าผู้คนไงผักก็เลยต้องแบบขายได้แบบราคาถูกมากเลยนะคะ1 หยวนก็ได้เยอะเยอะไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อนตอนที่บ้านเมืองปกติผักอันนี้เขาก็จะมาเก็บไปขายกันเนาะจะมีแบบว่า หลายๆอย่างอ่ะพี่น้องสุก็เคยบอกว่าเขาเอาไปเก็บถึงที่บ้านเลยนะคะไปเก็บถึงที่บ้านแล้วเอาไปค้าขายต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ราคา แบบ แพงกว่าเนาะแล้วคนที่ไปขายก็จะได้กำไรเยอะอีกด้วยนะนี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เอาจากไทยมานะคะไส้กรอกซีปงซีพีนะคะมีไก่มีตีนไก่นะนี่ ก็จะมีแบบนี้นะคะทุกคน ไปสะระแหน่ สะระแหน่หรือสะระแหน่คะ นี่นะคะ ก็จะมีกากหมูหรือแคบหมูโอ้เสียงตับตับตับเลยนะคะ หิวข้าวเลยนะคะมาในตลาด แต่ยังไม่ได้ทานข้าวอะไรมาสักอย่างเลยนะคะ แม่สาวขายสาวก็มาหานี่ กลับมาเนี่ย
มาแต่เวลายังขนาด
อ้าวทำไมเมื่อกี้เราสึกไม่เห็นเลย สาวขายปลา
ไอ้เปิ้นว่า
เอ้ยสาวทางนี้ด้วยนี่
ไปซื้อผักรอ
ตัวนี้สื่อซา
มาซื้อปลาน่ะ
ปลาตัวไหนตัวเย็นไหลไปไหลนะ
นี่กับไว้แล้ว
ใจยะไทยไม่ก็กับเมืองไทยวะ โอ้ป้ายฉันในปลาลูก น้องนี่น้องซอยอยู่ที่ไหนอะ
น้องอยู่ตั้งในรังเฮือนกันน่ะ เฮ้ยอยู่ตั้งในเฮือนสุดตัวบ่หันน้องอ่ะ
ไม่หอยอยู่อะ น้องไม่หอยอยู่
หอยหมมีนายังไงเก็บติดเปิ้นมาปล่อยคะนะ
อ๋อ <laughs> นี่นะคะนี่ก็เป็นเพื่อนกันตอนสมัยเรียนเหมือนกันนะคะน้องสวน อีกหน่อยก็ต้องเป็นมาเป็นแม่ค้าขายผักแบบนี้ <laughs> ได้เจอเพื่อนเยอะนะคะ
ช่วย
นี่ก็ เขาอยู่หมู่บ้านป่าใหม่นะคะ ส่วนมากคนที่มาขายผักจะเป็นคนหมู่บ้านป่าใหม่นะคะ หมู่บ้านคริสต์เนาะเพื่อนคนเมื่อกี้ก็อยู่หมู่บ้านคริสต์เหมือนกันนะคะ ส่วนมากคนทำสวนอ่ะจะเป็นคนหมู่บ้านป่าใหม่แหละค่ะ หมู่บ้านที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ ตอนที่น้องสวนยังอยู่โรงเรียนอ่ะก็จะแบบมีเพื่อน อุ้ยสตรอเบอรี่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 นะคะ น่ารับประทานมากอ่ะ วันนี้น้องสนติเอามีเงินติดตัวมา2 หยวน <laughs> มีเงินติดตัวมา10 บาทนะคุณทำได้ยังไงนะคะ นี่มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง อันนี้คือเอาจากจีนนะคะ ก็จะมีเอาจากจีนเอาจากไอ ไทยมาขายนะคะนี่ ก็ ผักก็จะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่อันนี้สิ้นแล้ว นี่นะคะ นี่จ้า อันนี้คือแม่พี่สิวันนะคะพี่สิวันเคยมาช่วยขายไหมคะ กินเลยกินเลย นี่นะคะ อันนี้ก็ เคย นี่ ไม่เอาส่งให้เมย์มาเปิดเสียงนี่ นี่นะคะ ก็จะมีของสินค้าที่นำจากประเทศไทยมาเยอะแยะนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นจีนนะคะ ทุกคน นี่ กะหล่ำปีหัวใหญ่มากกะหล่ำปีใช่ไหมไม่ใช่กะหล่ำปีเขาเรียก ผักกะหล่ำหรือเปล่าไม่ค่อยแน่ใจนะองุ่นว้าว สวย กลับไปทางนี้ต้องไปเจอแม่ค้าทุเรียนนะคะ โลละเขาขาย40นะคะ โลละ200แต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนมันจะสุกเกินลดราคาโลละ35นะคะ โลละ35นะคะ นี่พี่น้องอาข่า มีทุกชนเผ่ามีทุก เขาเรียกอะไรอะ ทั้งไทยใหญ่นะคะ ทั้งพม่า ทั้งพี่น้องอาคาลาหูนะคะ ก็มาขายผักกันนะคะ เราไม่ได้แบบว่าแยกแยะว่านี่นี่คือจะซื้อของแค่คนไทยใหญ่เหมือนกันหน้าอะไรอย่างงี้นะคะ
น้องขายเอาของงูมา
นี่นะคะ นี่จ้า นี่นะคะ ทุกท่านอันนี้ก็จะเป็น <laughs> นานๆจะได้เห็นทีนะคะ พระบิณฑบาตนะคะ นี่นะคะทุก
ตีน สีจีนนั่นเนี่ย
แต่ว่าเมื่อก่อน พระนะคะ มันจะมีบางวัดนะคะ บางวัดก็บิณฑบาตบางวัดก็ไม่บิณฑบาตนะคะ แต่ว่าส่วนมากจะเห็นแค่ โอ้ส่วนมากก็จะเห็นแค่อะไรนะ พระพม่านะคะ ที่จะเห็นบิณฑบาตบ่อยนะคะ แต่ว่าพระไทยใหญ่อะ น้องสวนนานๆจะเห็นทีนะคะ นี่วันนี้มีบุญนะคะ ได้เห็นพระบิณฑบาตค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอาอะไรใส่เลยนะคะ เพราะว่า ไม่มีข้าวหรือไม่มีอะไรนะคะ ก็สาธุอนุโมทนาได้นะ นี่ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้มา คุณแม่ไปใส่น้ำเต้าหู้มากินนะคะว่าเราไม่ได้ทานอะไรมาเลยนะคะ แต่เช้าตอนเช้า คือว่าเนี่ยเรื่อง ก็มีคอมเมนต์บางคนคอมเมนต์มานะคะ ว่าพระแบบเมืองยางไม่บิณฑบาตแล้วฉันอะไรกันนะคะ ส่วน หมู่บ้านน้องสีนวลเนาะวัดของน้องสีนวลนะก็อย่างทุกคนเคยเห็นว่าน้องสวนทำกับข้าวใส่ปิงโตไปถวายที่วัดอ่ะอันนั้นแหละค่ะ คือพระไม่ต้องออกมาบิณฑบาตแต่ว่าคนในหมู่บ้านนะคะ ต้องทำกับข้าวไปถวายเองเนาะว่าตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็จะมีพระเนาะพระไม่ใช่จะมีเณรนะคะ เณรเขาจะ เอาอะไรนะเอาปิงโตมาส่งที่บ้านเนาะแล้วเราก็ทำกับข้าว แล้วตอนเช้าเราก็เอาไปถวายที่วัดนะคะ อันนี้แหละ นี่คือ เพราะมีหลายคนแบบว่าถามนะคะ ว่าทำไมพระเมืองยางไม่บิณฑบาตแล้วจะเอาอะไรฉันกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มันจะมีบางวัดนะคะ บางวัดก็ได้บิณฑบาตบางวัดก็ไม่บิณฑบาตแต่ว่า ส่วนมากนะคะ ก็จะเห็นแบบพระพม่าเนาะที่เขาบิณฑบาตกันบ่อยมากนะคะ แต่ช่วงนี้หลังๆนี้ไม่เคยเห็นนะคะ หรือว่าเขาออกมาบิณฑบาตกันอยู่แต่ว่าน้องสนแค่ไม่ออกมาข้างนอกเลยไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ก็ ยังไงนะ ก็แต่ว่าวัดน้องสีนวลเขาไม่ได้ออกมาบิณฑบาตนะคะเพราะว่าเราทำกับข้าวทำปิงโตเนาะไปส่งถึงที่วัดเลยนะคะ ไปถวายถึงที่วัดเนาะว่าเห็นอยู่ใช่ไหมว่าปิงโตอ่ะเขาจะเอามาแล้วให้เราแบบทำกับข้าวไปส่งเลยเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนน้องสนก็เคยทำคลิปที่ทำกับข้าวเพื่อที่ ไปถวายที่วัดอย่างที่ว่าแหละนะคะนั่นแหละถึงไม่ได้ออกมาบิณฑบาตนะคะ นี่เลยจ้ะทุกท่านค่ะ วันนี้ก็นี่นะคะ คลิปนี้ก็ได้แบบตั้งใจว่าจะมาทำคอนเทนต์ที่สอบถามแม่ค้าเขาขายผักขายค้าขายในช่วงโควิดเนาะก็อย่างที่ทุกคนได้ยินจากปากแม่ค้าแต่ละคนนะว่า ก็ขายของไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนตอนที่บ้านเมืองปกติอะ ตอนที่บ้านเมืองปกตินะคะ ตอนที่บ้านเมืองปกติก็จะขายผักแบบราคาจะได้ดีกว่านี้นะคะ ราคาจะได้ดีกว่านี้ผักก็แบบ แบบว่า5 หยวน5 หยวนไม่ใช่ อย่างเช่น1 หยวนนะคะ อันนี้คือสับสนคุณแม่1 หยวนผักก็แบบจะได้เยอะมากนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนนี่1 หยวนก็ได้แค่นิดเดียวอะไรเงี้ยเพราะผักมันจะมีราคาว่าเราเอานำออกไปขาย เมืองอื่นๆไงผักก็เลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแพงนะแต่ตอนนี้ผักถูกมากนะผักถูกมากแถมยังคนก็ไม่มีคนมาเดินตลาดอีกอย่างนี้นะคะ ก็เลยบางวันถ้าได้น้อยสุดก็ประมาณ50 กว่าบาทเองนะคะได้แต่ละวันของแม่ค้าขายผักเมืองยางนะคะ น้อยสุดก็ น้อยสุดเนาะน้อยสุดก็ประมาณ50กว่าบาทถ้าน้องสนว่าเยอะสุดก็คงไม่ถึง300หรอกแต่มันก็อยู่ที่แบบว่าเราเอาอะไรมาขายอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเราแบบว่าเอาของที่แบบว่ามันแบบว่าราคาแพงอะไรอย่างงี้ก็มาขายก็จะได้เยอะนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวซอยน้อยนะคะ ทุกคนมีทุกอย่างเลยในตลาดเมืองยางเต้าหู้ผัดซิ้วซาลาเปาขนมครก ทุเรียนเมื่อกี้เขาเรียกให้ซื้อทุเรียนนะคะแต่ว่ามีตังค์อยู่2 หยวนนะคะซื้ออะไรไม่ได้เลยอยากเห็นอะไรอยากกินอะไรก็ต้องแบบอดเอานะคะช่วงนี้คือ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะที่เห็นกัน <laughs> กินทุเรียนบ่อยนี่คือไม่ดีเลยนะคะเดี๋ยวอ้วน กลัวอ้วนก็เลยไม่ซื้อทุเรียนกินที่จริงไม่ใช่ค่ะ ตังค์ไม่ค่อยสวยนะคะก็เลย แบบงดไปก่อนเลยนะคะนี่ก็นานๆเขาจะเอามาขายทีนะคะทุเรียนนี่จ้ะทุกคนโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะก็นี่พาทุกคนมาดูมาเที่ยวตลาดเมืองยางตอนเช้านะคะตลาดนี้เขาจะขายแค่ตอนเช้าเนาะตอนเช้า มันไม่ได้ขายแบบเหมือนที่เชียงตุงอ่ะที่เชียงตุงเขาจะขายถึงประมาณ เที่ยงนะคะตอนประมาณ เที่ยงนู่นนะคะถ้าคนที่ขายแบบมีร้านขายแบบนี้ก็จะขายได้ทั้งวันแล้วแต่เราเนาะจะปิดเมื่อไหร่แต่ว่าเนี่ยคนขายผักอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าขายเสร็จแล้วก็กลับนะคะประมาณ9 โมงอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีคนแล้วนะคะเมื่อก่อนคือมาประมาณ 7:30 8 โมงมาก็คนไม่ค่อยมีแล้วนะคะวันนี้มาแต่6 โมงเช้าก็เลยได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะคะนี่ก็ได้เห็นทั้งคนซื้อคนขายนะคะแต่ละคนแต่ละชนเผ่าเนาะนี่ยังไงแล้วก็มาวันนี้ก็ได้เห็นเนี่ยได้เห็นพระบิณฑบาตด้วยนะคะเพราะว่าทุก ในคลิปตั้งแต่ทำ YouTube มาปีกว่าๆนี่ในคลิปน้องสนไม่เคยมีพระบิณฑบาตเลยนะคะวันนี้ก็ถือว่า ได้ความรู้ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่จ้ะโอเคค่ะยังไงคลิปนี้น้องสนก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ FC ทุกท่านลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องสีนวลเมืองยางด้วยนะคะสวัสดีค่ะ